สวัสดีผู้ค้าที่รัก ขอบคุณมากที่ช่วยเรา แบบฟอร์มความช่วยเหลือสามารถพบได้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ท่านผู้ชมที่รักกรุณากดไลค์ให้ฉันหน่อย การยกนิ้วโป้งของคุณเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการกระจายช่อง GURU.Markets ตอนนี้เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานของบริษัทในปัจจุบัน Abacus Life Incorporated Ticker ABL การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Abacus Life ABL อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Life Insurance มีบริษัท สิบห้า แห่งที่มีส่วนร่วมในการเปรียบเทียบ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเป็นตัวแทน เริ่มจากข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน ต่อไปอีกเล็กน้อยเราจะดูรายละเอียดของตัวบ่งชี้แต่ละตัวเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย หากต้องการคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถศึกษาพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทที่เป็นปัญหาได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงฐานข้อมูลด้วยโครงสร้างสัญลักษณ์ของบริษัทนั้นฟรีและเปิดกว้าง คุณได้รับการร้องขอให้แบ่งปันลิงก์ไปยังการวิเคราะห์หุ้นกับเพื่อนของคุณ ขอบคุณสำหรับการโพสต์ซ้ำรวมถึงการสนับสนุนอื่นๆ เราต้องการทั้งหมดนี้จริงๆ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Abacus Life ABL มูลค่า ศูนย์จุดหกแปด พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ สองร้อยหกสิบสอง พันล้านดอลลาร์ Abacus Life ABL คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดสองหกหนึ่ง และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พันล้านดอลลาร์ Abacus Life Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสาม เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าในงบดุล เราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Abacus Life Incorporated ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดสองหกหนึ่ง มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสาม ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าการแลกเปลี่ยนถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน การประเมินโดยรวมของบริษัท Abacus Life Incorporated จะถูกสาธิตในช่วงท้ายของวิดีโอ โปรดดูตรรกะของการศึกษาให้จบ หนี้ขององค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษามีจำนวน ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามงบดุลคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้า ของเงินทุน การประเมินภาระผูกพันทางการเงินของบริษัทไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อกำไรคือ สามร้อยแปดสิบจุดแปด ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ สิบเจ็ดจุดสาม สูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นต่ออัตราส่วนกำไรโดยเปรียบเทียบกับบริษัทประเภทย่อย แย่มาก ลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือ ศูนย์ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบผลประกอบการที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นผลเสียต่อบริษัทอย่างมาก การประมาณตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทคือ แปดจุดแปด ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดหนึ่ง และสูงกว่าหมวดหมู่ย่อยถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ การประเมินตัวชี้วัดราคาแลกเปลี่ยนต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า นี่ไม่ดีต่อราคาของบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้รายได้ในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ของบริษัทประเภทย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน อัตรากำไรขั้นต้นคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ หกจุดหนึ่ง การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ยอมรับได้ ศูนย์คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหก ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง สามร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลของราคาหุ้นของบริษัท Abacus Life ABL ค่อนข้างไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนตลาดต่อพนักงานบริษัทเท่ากับ หกล้านหกแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมี หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สามร้อยหกสิบสามจุดสอง การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ เฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย แปดสิบสามจุดสี่พัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานบริษัทแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานบริษัทแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน หุ้นสั้นร้อยละ สิบเจ็ดจุดเจ็ด โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยร้อยละ สี่จุดสอง นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงการบีบสั้นที่เป็นไปได้ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ ยี่สิบแปด ให้กับบริษัท Abacus Life Incorporated ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในทางเทคนิค หุ้นประเภทย่อยมีมูลค่าสูงกว่าหุ้นของบริษัท Abacus Life ABL เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Abacus Life Incorporated และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนต่อมาหุ้นของบริษัท Abacus Life Incorporated มีพลวัตอยู่ที่ร้อยละสี่ ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อย สิ่งนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรอย่างแน่นอน แต่เราต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ผลรวมเป็นดังนี้ลบเจ็ดจากสิบคะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สองจุดหนึ่ง คะแนน หากคุณมองให้กว้างมากภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม โปรดทราบว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดโดยรวมคือ ศูนย์จุดสี่ คะแนน เทียบกับคะแนนลบเจ็ดคะแนนสำหรับ Abacus Life ABL ไปที่ตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ลิงก์ไปยังตารางนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยระบบการประเมินอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากการวิเคราะห์ของบริษัท Abacus Life ABL GURU.Markets เปิดข้อตกลงเพราะว่า Abacus Life ABL เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปในประเภทย่อย ขอขอบคุณผู้ชมที่ชมวิดีโอนี้และใช้งานระบบข้อมูล GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลก